สบายดี สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ EP นี้ครับพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศความสวยงามทางประเทศไทยพี่น้อง เพิ่นจัดไล่ครึกครื้นมากเนาะ ก็คืออยู่กับ ตอนนี้ก็มีไกด์นำเที่ยวแล้วครับเนาะ บ่าวศูนย์
สบายดี สวัสดี FC บ่าวโนเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็
โอ้ เห็นจะถ่ายมาแล้ว บ่าวศูนย์ งามแฮงอีหลี บรรยากาศการตกแต่ง
แม่น ตอนนี้ก็อยู่หน้าพระบรมราชวัง
นี่ครับพี่น้องเนาะ สิให้บ่าวศูนย์พาเบิ่งครับ บรรยากาศเนาะ มื้อนั้นมายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ตอนนั้นนะ แบบว่ามันบ่ได้ตกแต่งหลายขนาดนี้นะพี่น้อง แบบว่า
แม่น
จะเห็นต้นไม้บ่หลายเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนั้นจะเห็นเล็กๆน้อยๆครับ อยู่ในจุดนี้
มีแต่ฝั่งนี้
แม่นๆ ก็งามอยู่ครับ
ต้นสีเหลืองก็มันยังได้มีเด้
แม่นๆ
อันนี้ก็กล้วยไม้สีเหลืองมา
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศเนาะ การตกแต่งบ้านเพิ่น นี่ โอ้ ดอกกล้วยไม้บ่นี่
แม่น ดอกกล้วยไม้สีเหลือง มื้อนั้นที่พามา มีแค่ดอกกล้วยไม้สีนี่ สีม่วงนะครับ ม่วงขาว อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแบบบ่ค่อยได้เห็นนะ
แม่นๆ โอ้ มันงามดีเนาะ
งามงาม
แต่ว่าเนี่ยมึงคิดว่าเป็นต้นไม้แนวอื่นนะ บ่คิดว่าเป็นกล้วยไม้ นี่ครับ
ถ้าเบิ่งไกลเป็นกล้วยไม้เลยเหรอ
นี่ครับพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆเลย ป้า สวยงาม สวยงาม อันนี้เนาะ เขาจะไปจุดอะไรบ้างนี่ ไปพญาเมืองเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง
ก็เบิ่งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เพิ่น
เอาต้นไม้มาประดับ
ตกแต่งเนาะ น่าจะมีงานสำคัญเนาะ ของในหลวงของประเทศไทยครับพี่น้อง แบบว่าจะมีงานอะไรสักอย่างไงนะครับเนาะ งานสำคัญ
งานยิ่งใหญ่เลยแหละ
แม่นแม่น นี่ครับเนาะ เจ้าหน้าที่ ตอนนี้คือตกแต่งครับพี่น้อง
ที่ กทม. เพิ่นมา
เนาะ เพิ่นเตรียมพร้อม
ตกแต่งเตรียม
ทุกอย่างเนาะ
นะครับผมนะ
นี่ โอ้โห แบบร่วมแรงร่วมใจกันดีดีครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศความสวยงามเนาะ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ที่เจ้าเฮ็ด
อย่าเข้าไปใกล้
นี่ครับพี่น้อง ไปปะ เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดเนาะ โอ้ มื้อนั้นมา โอ้
จุดไหนยังบ่ทันได้แต่ง
ทันได้แต่งบ่
แม่น มีแต่อยู่จุดนี้ โอ้ จุดที่หม่องในหลวงเพิ่นอยู่นี่ หม่องในหลวงนี่มีอยู่ส่ำนี้แต่ว่าจากนี้ไปบ่มี
อ๋อ แม่น บ่มีเนาะ
แม่น
ยังแปลกตาอยู่ โอ้ มันงามดีครับท่านผู้ชมเลย นี่เนาะครับเนาะ จุดนี้ คือเจ้าหน้าที่เขาเจ้ากำลังเอาใจใส่พี่น้องเกี่ยวกับการตกแต่งบริเวณเนาะ บริเวณจุดนี้
มองไปทางแรกก็มีแต่ต้นไม้เนาะ สวน
แม่นแม่น
มีแต่ต้นไม้ที่แบบงามๆ
สวยงามเลย
เห็นนะ
พี่น้อง
เบิ่งที่ต้นมะขามอะ ต้นมะขามเพิ่นเอามาประดับ
โอ้ เห็นบ่
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นสิประดับอันนั้นเนาะครับเนาะ อยู่ใต้ต้นมะขามพี่น้อง เห็นบ่ มีหน่วยงานบ้านเพิ่นดูแลเนาะ
ตอนเขาต้องร่วมมือกัน
แม่นแม่น สามัคคีดีพี่น้อง เห็นบ่ มีการ มันจะมีอันนั้นเนาะ งานทุกอย่างเห็นบ่ครับ มีเวทีตรงนั้นเนาะ แล้วก็นี้ นี่ครับพี่น้องเนาะ ตอนที่เพิ่นตกแต่ง นี่ครับ บริเวณนี้เนาะครับเนาะ คือว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเอาดอกไม้มาเนาะครับ
ดอกกล้วยไม้เนาะ
ดอกกล้วยไม้ โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับ เห็นบ่ แล้วก็พี่น้อง มุมนี้
เดี๋ยวจักหน่อยได้พาย่างจากจุดนั้น
ครับ เลย ขอให้ย่างกลับคืนบ่
ย่างกลับคืน
โอเคครับผม
ย่างไปท่าช้าง
นี่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบริเวณใกล้ๆ พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือเห็นเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเตรียมพร้อม น่าจะจัดเบิดเนาะ บ่าวศูนย์นี่
อาจจะ
คือเจ้า
อันนี้
อันนั้น เขาเจ้าเฮ็ดเป็นบ่ครับ เป็นโครงทางเนาะ เป็นโครงที่แบบว่าจะเอา
จะเอา
กล้วยไม้
ต้นไม้มา
แม่นๆ
มาก่อไว้ได้
โอ้ พุ้น เพิ่นเฮ็ดฮอดยันอ้อมเบิดเลย
น่าจะอ้อม
ป้า พี่น้องเอ้ย บอกเลยว่า
อลังการนะ มื้อน่ะ มื้อน่ะอลังการ มื้อน่ะต้องมาแน่นอน
ต้องมาพี่น้อง บ่าวโนต้องมาให้ได้เนาะ ต้องมาให้ได้ครับ
ถ้าไปเบิ่งอยู่บริเวณกำแพง
กำแพง เดี๋ยวสิพาเบิ่งพี่น้องมุมนั้นเนาะ จุดนั้นเลยครับ จุดนั้นเลย ว่าจะเป็นจังได ป้า มุมนี้ พี่น้อง บ่าวโนสิเก็บความทรงจำเนาะว่า ครั้งหนึ่งบ่าวโนเคยมายืนอยู่ในจุดนี้พี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่ติดตาม ที่เบิ่งโฆษณาให้เนาะ จนได้มา
ถึงขนาดนี้บ่
แม่น ถึงขนาดนี้ เอาจริงๆ นะ ถ้าว่าบ่มียูทูบหรือว่าบ่มีพี่น้องซัพพอร์ต หรือว่าเบิ่งโฆษณาให้นี่ บ่มาฮอดจุดนี้หรอกครับ บ่ได้มายืนกับบ่าวศูนย์หรอก
คนก็มีผู้
โอ้ ป้า มุมนั้น
เห็นบ่ รถสีส้มๆ เหลืองๆ หั่นก็คือรถของเจ้าหน้าที่ กทม. เบิดที่เพิ่น
พี่น้อง มุมนั้นก็มีเนาะ
ได้มาตกแต่งนะครับผม มุมนั้นก็มี
มาเห็นเกือบหมดเลย เดี๋ยวอะไร นี่นะครับเนาะ เฮาสิย่าง พาบ่าวศูนย์ย่างเลาะเบิ่งบริเวณรอบๆ พี่น้อง บ้านเขาเจ้า ความสวยงามเนาะ
เอาเบิ่ง แต่ก็จะห้ามสัมผัสได้เลย มี FC บอกว่า แม่น บ่าวศูนย์ห้ามสัมผัส ก็ขอโทษขออภัยหลาย
<laughs> คือวันนั้นอาจจะไม่รู้เนาะ หรือยังไง ก็ขอโทษหลายๆ ครับ เพราะว่าบางครั้งก็บ่ฮู้แหละพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ขอโทษเด้อ เพราะว่าฮู้แล้วก็บ่เฮ็ดเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับพี่น้อง
จะเป็นกล้วยไม้สีขาวนะครับผม จะมีกล้วยไม้สีขาว แม่น แล้วก็เป็นสีแบบ
อันนี้สีเหลืองมันบ่เคยเห็นหลายที่ว่านะ
อันนี้สิเอิ้นว่าสีเหลือง แต่มันก็เป็นสีเหลืองเขียวนะ
แม่นๆๆ
มีสีกรีนกับ
โอ้ สี อันนี้ เยลโล่ อันนี้ก็สีผสมเนาะ
สี แม่น สีผสมแหละ จะมีสีม่วงนะ บางทีแปลกๆ
โอ้ แปลกเนาะครับพี่น้อง บ้านเพิ่น ดอกไม้งามอีหลี คิดว่าแบบ
จะมีสีม่วงแล้วก็
สีม่วงครับพี่น้องเห็นบ่
แต่สีเหลืองแท้ก็บ่แบบ
แม่นๆๆ
จะมีสีเขียวอยู่นะ
โอ้ งาม เขาจะผสมบ่จักเนาะ เขาจะได้พันธุ์นะ เขาจะเอามา เอาแบบ เอามาเพาะมาผสมต่อนะ เห็นบ่ครับ
แล้วก็จะมีดอก
ความสวยงาม
ที่เราฮู้กันดี
นี่พี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นตกแต่งเนาะ
ทาสีใหม่เด้
สุดยอดเลยครับ น่าจะวันที่ 11 หาวันที่ 15 เนาะ บ่าวศูนย์เพิ่นน่าจะมีการจัดงาน
ต้องได้มาแน่นอน แต่บ่าวศูนย์จะได้ก็ต้องได้มาอัปเดตให้
แม่นพี่น้อง
FC ได้เบิ่งอยู่แล้วล่ะ
บ่าวโนก็เสียสละมาคือกันล่ะครับ <laughs> แต่ว่า
อันนั้น อยู่ไกลบ่
ฮะ
แต่อยู่ไกลเนาะ
ไกลเติบละ
ไกลเติบอยู่
แม่นๆ
เฮาก็ต่างคนต่างอยู่นอกเมืองหั่นแหละ
แม่นๆ ต่างอยู่นอกเมืองพี่น้อง
อยู่ชานเมือง แม่น อยู่ไร่แค่ชานเมืองแหละพี่น้อง อยู่ในเมืองอยู่บ่ได้ เพราะว่าค่าครองชีพก็
มันก็
มันก็ขึ้นกับ แม่นบ่ อยู่ในเมืองมันก็ต้องมีการ
แม่นๆ ก็ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนาะ
แพงขึ้นคือว่าแหละ
นี่ครับผม บรรยากาศเนาะ ชาวต่างชาติเขาเจ้าจะเข้ามุมนี้บ่ เวลาเข้าประตู
เออ แม่น อันนี้ทางเข้า
ทางเข้าบ่นี่
แม่น ทางเข้า
โอ้ นี่เนาะครับพี่น้อง มายามใดก็ได้เห็นแต่ทางเข้า เดี๋ยวมื้อหน้าครับผม มื้อหน้า มื้อหน้า มื้อใดแบบมีงานที่แบบว่าพิเศษพิเศษ เดี๋ยวบ่าวโนจะได้ไปเที่ยวชมครับ นี่เนาะครับเนาะ บ่อนจัดสถานที่ต่างๆ พี่น้อง เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญ ของพระองค์ท่านเพิ่นเนาะครับเนาะ ของในหลวงแห่งประเทศไทยครับ นี่ต้นไม้ไม้หญ้า โอ้ มีทุกดอกไม้ มีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง มีหลายอย่างเลย อันนี้เนาะครับเนาะ พี่ ว้าว นี่ดอกไม้ตัวนี้ก็เป็นแนวอื่น อันนี้ก็เป็นพันธุ์อื่นบ่ศูนย์
ฮะ
อันนี้ก็เป็นลายอื่นนี่วะ ต้นเหลืองกัน แต่มันเป็นลายอื่น
แม่นบ่
แม่นลายอื่นนี่วะ ตัวนั้นเป็นสีดำๆ ตัวนี้เป็นสีลายๆ อันนี้สำหรับบ่าวโนนะ มักสีนี่หลายที่สุด
สีม่วง
แม่นๆ มัน
สีม่วง
มันแบบ
ม่วงขาว
สดชื่นนะ แนมเบิ่งสดชื่นดี เป็นสีที่งามที่สุดนะ ดอกไม้
มักสีขาว
โอ้
ก็มักสีขาว
สบายตาดีเนาะ
เด่นสีขาว
นี่ครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ ต้นไม้
ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ 4 โมงกว่าๆ แล้วพี่น้องนะ นักท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่ส่วนใหญ่
แม่นๆ อยู่ฝั่งไหน ฝั่ง
ฝรั่งเขามักมาย่างเล่นนะกลางคืน อ๋อ กลางคืนเขาก็แบบมาย่าง เพราะว่าเขาอยู่อาศัยอยู่แถวนั้น ก็คือ แม่น ถ้าย่างไปทางนี้ก็จะเป็นถนนข้าวสารเนี่ย อ๋อ ถนนข้าวสารก็จะเป็นจุดที่
แถวนี้บ่ถนนข้าวสาร
ห่างจากนี้ไปประมาณ 2 กิโล
อ๋อ ก็บ่ไกลครับ นั่งอันนั้นวินไปคราวเดียว หรือว่านั่งรถ
เขาบ่ย่างนะเขามีแต่
รถเมล์ ย่างเอาบ่ แม่น เชื่อ
ฝรั่งเขาย่าง
เขามา เขาย่างพวกอันนั้นเนาะครับ หรือว่าคนต่างชาตินี่ ว่าช่วงนั้นเห็นเขาเจ้าย่างอยู่บ้านเนาะ ถามเขาเจ้าว่าขี่รถมาบ่ เขาเจ้าว่าย่าง โอ้ เขามักย่างพี่น้องเอ้ย ชาวต่างชาติ เห็นบ่
นี่สีขาวกับสีม่วง
สีขาว
สีขาวกับสีม่วง
พี่น้อง
สีขาวผสมสีม่วง
พี่น้องเบิ่งจุๆ เลย นี่ครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตถ่ายยาวๆเลยพี่น้องเด้อ ถ่ายยาวๆให้เบิ่งเด้อ นี่เนาะ นี่ครับ ลงอุโมงค์เนาะ บ่าวโนก็บ่คิดว่ามันสิมีอุโมงค์ทางด้านลุ่มนะครับ อุโมงค์หน้าพระลาน ป๊าด พี่น้อง นักท่องเที่ยวเขาเจ้าขึ้นมาจากไสนี่
เขาออกมาจาก
วัดโพธิ์บ่
ทางหน้า ทางออกเลย ทางออก
อ๋อ โอ้ หม่องเขาถ่ายเมื่อกี้นี่แม่นบ่
แม่น
อ้าว งงเลยพี่น้องเอ้ย มากะงงเนาะ มันเดินไปเดินมากะล่ะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวเนาะ คือหลังจากที่เบิ่งแล้วครับพี่น้อง ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ ก็จะเดินทางไปต่อครับเนาะ ว่าสิพาเฮ็ดคลิปหยังครับเนาะ ก็สามารถ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเลาะกลางคืนอยู่จุดนี้ โอ้ กลางคืนแฮงคัก
งามบ่
ตลับไฟแบบตามต้นมะขาม เหลืองอร่ามเลย
โอ้ พี่น้อง บรรยากาศเนาะ ป๊าด สวยงาม สวยงามนะครับ ทางด้านหลังครับ พู้น โอเคครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็
ก็มี FC บอกบ่าวโซนะว่าให้พาบ่าวโนไปถ่ายสวนเบญแน่
อ๋อ เป็น
สวนเบญจกิตินะ แต่ว่ายังบ่ทันมีโอกาสพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็คลิปหน้า อาทิตย์หน้าดีกว่า
ครับ โอเคครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งก็สามารถพูดคุยกันได้ครับเนาะ จากการกดไลค์กดติดตาม หรือว่า
มีหยังผิดถูก
ทักทายครับพี่น้องเนาะ มีหยังผิดพลาดก็ขออภัยเด้อครับเนาะ เพราะว่านี่แหละ เฮาก็เป็นคนบ้านนอกคอกนาเนาะ
ตักเตือนได้
แม่นๆ ตักเตือนได้ บ่ว่ากันพี่น้อง สิ่งที่เฮาบ่ฮู้เนาะ ก็คือแบบ
ก็อยากเรียนรู้กับพี่ๆ FC
แม่นๆ ให้พี่น้อง
เฮาเฮ็ดถูกบ่
แม่นครับ ที่ว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อครับพี่น้องเนาะ ขออภัยหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สิได้อำลาพาจาก เพราะว่าเห็นบรรยากาศการตกแต่งพี่น้องเนาะ ก็รู้สึกว่ามันงามอะนะ
แม่นงาม
ที่แบบว่าความใส่ใจของบ้านเพิ่นเนาะ หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้อง ความสามัคคีบ้านเพิ่น
ความจงรักภักดี
แม่นๆ แม่นครับ โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ EP นี้จากลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีครับ บ๊ายบาย
ครับ